นี่เดี๋ยววันงานเราให้มาขึ้นที่นี่ก็ได้เบิ้ม ถ้ามาขึ้นได้นะ มันก็ยังพอวิ่งไปได้ วิ่งช่องเนี้ย ช่องนี้จะยาวหน่อย ถ้าเป็นขานะ ช่องเนี้ยวิ่งยาวปุ๊บไปนู่น แล้วก็วิ่งทะแยงไปนี่ก็ได้เนี่ย วิ่งออกไปนี่ มันหลบได้ไอ้หลักเนี่ย ตั้งร่มตรงนี้ก็วิ่งได้เนี่ย ตั้งร่มมุมนี้ก็วิ่งออกไปนู่นได้ แปลงนู้น เดี๋ยวไปดูแปลงนู้น แปลงนี้มันก็วิ่งออกไปนี่ได้เนี่ย เราบินขาหรือจะบินจากตรงนี้ก็ได้นะ ตั้งร่มนี่ วิ่งออกไปนี่ พอ พื้นที่โล่งอยู่ มาบินใกล้ๆ เพราะบ้านงานมันจะอยู่ตรงนี้ไง บ้านงานอยู่ประมาณเลยต้นมะพร้าวไปนู่นน่ะ ใกล้ๆ เนี่ยไปขึ้นมุมนู้นก็ได้ วิ่งจากมุมนี้ไปนู่นก็ได้ แล้วลมมาอย่างนี้ก็ขึ้นได้อยู่ วิ่งขาสามล้อก็ได้เนี่ย แต่หลักมันเยอะ แต่มันก็บินได้เนี่ย โล่งอยู่